สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ของเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่อ้อยก็ออกมาอาบน้ำค่ะ หน้าบ้านมันร้อนมาก โคโคตรร้อนเลยวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ร้อนสุดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อืม อาบน้ำค่ะ เอาดอกกลางแจ้งนะคะ อาบน้ำกันนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอ้โห เขาบอกว่าฝนจะตก ตกวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอ้โห แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แดดจัดจ้าเลยนะคะ โอ้โห กี่องศาไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็น สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ แต่แดดจ้าค่ะ จ้ามากเลยนะคะ ในวันนี้ ออกมาอาบน้ำเล่นนะคะ พี่อ้อยอยู่หน้าบ้านสบายๆคนเดียว <laughs> มีความสุขจังเลยค่ะ ชวนเพื่อนๆมาเล่นน้ำนะคะ หน้าบ้านใครนะ มีว่างๆนะ เอากระมังมาวาง แล้วก็ตักน้ำเล่นน้ำนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้ว เดือนหน้านี่ก็สงกรานต์แล้วค่ะ นะ พี่อ้อยออกมาเล่นน้ำอย่างนี้ทุกปีนะ ไม่เคยว่างเว้น ชีวิตมันก็มีความสุขดีนะคะ ไม่ไปยีหละกับใครทั้งสิ้น ใครจะเป็นอะไรก็ช่าง เราของเราทำตัวให้สบายก็แล้วกัน มีชีวิตที่สุขสดใสซับซ่า <laughs> เย็นเย็นชื่นใจ เออ นะ ชุดนี้ค่ะ หลายปีดีดัก มันยังไม่ขาดเนี่ย มันใส่แป๊บๆนะ ชุดหนึ่งหลายตังค์ก็เสียดายไม่ต้องซื้อใหม่ นะ ซื้อใหม่ก็เสียดายค่ะ นะคะ เพราะเราก็มีห่อหุ้ม เนื้อตัวเพียงแค่นี้ มีอภรณ์น้อยนิด แต่ก็ใช้ให้คุ้มนะคะ <laughs> ใช้ให้คุ้มค่ะ อืม นะ เนี่ยค่ะ อืม สบายสบายค่ะชีวิตนะคะ ไม่ติดหรูนะคะ เนี่ยค่ะ มีชีวิตที่สดใส นะ รถก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ เนี่ยค่ะ นะ หน้าบ้านพี่ คนนั้นมาคนนี้ไป วู้ย วุ่นวายไปหมดนะคะ อืม ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ แม่น้ำเขาก็ปล่อยมาแล้วค่ะ แม่น้ำปล่อยมาเต็มตลิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นะ แม่น้ำเขาก็ปล่อยแล้วค่ะ เพราะว่ามันใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ปล่อยน้ำมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ปล่อยมาแล้วค่ะ โอ้โห น้ำกำลังไหลแรงนะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยค่ะ แล้วไปถึงเย็นเลยนะคะ ไหลแรงมาก อือฮึ อ่า มีความสุขค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ วันหยุดนะคะ ทุกคนก็พากันออกไปเที่ยวนะ บางคนก็เปิดแอร์นอนเล่นสบายอยู่ในบ้านนะคะ พี่อ้อยก็ไม่ไปไหน เพราะว่าอยู่เมืองกาญน่ะ เที่ยวมาเยอะแล้วค่ะ เที่ยวไปทั่วสารทิศเลยนะคะ ทั่วทุกภูมิภาค ในเมืองไทยอ่ะ ไม่มีหรอกจังหวัดไหนที่พี่อ้อยไม่ได้เหยียบย่างไปนะคะ ตอนสมัยที่เรายังขับรถเก่งๆ ยังขับรถไปนู่นไปนี่ได้เนี่ยนะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยเนี่ย โอ้ย ไปสารพัดไปทุกที่ทุกทาง ตรงไหนว่ามันดีตรงไหนว่ามันสวย พี่อ้อยไปหมดนะคะ จนเดี๋ยวนี้มีคนถามพี่ พี่อ้อย ไปเที่ยวไหม โอ้ย ส่ายหัวเลยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเยอะแยะ ไปไม่ได้ไปไม่ไหวค่ะ นะ ไปไม่ได้ไปไม่ไหวชีวิต อืม อ่ะ นะ อย่าไปดีกว่า อยู่บ้านดีกว่า อย่าหาเรื่องนะคะ เขาเรียกว่าคนน่ะอย่ารนหาที่ อยู่ดีมีความสุขแล้วอย่าไปลนมัน ลนหาที่มีแต่พังกับพังนะคะ ก็เลย หยุดพักก่อนนะคะ การเที่ยว เรามีบ้านมีช่องอยู่ เรามีสถานที่ที่ดีๆนะคะ มีบ้านมีช่อง มีติดองค์ติดแอร์ เย็นสบายนะคะ ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเท่าเหมือนบ้านเรา สมัยก่อนเนี่ยนะ ยังอยู่คอนโดที่กรุงเทพนะ โอ้ยอากาศร้อนอยากจะไปเที่ยวขับรถออกมาเที่ยวออกมาเที่ยวเที่ยวเที่ยวต่างจังหวัดจะไปไหนก็ได้ไป อยากจะไปไหนก็ตามอำเภอใจ แต่ตอนนี้ไม่ไหวค่ะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ ปีนี้ย่างเจ็ดสิบสองเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ พี่อ้อยก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ขออยู่บ้านอยู่อย่างมีความสุขอะค่ะนะ อยู่บ้านยังมีความสุขดีกว่า อืมทาแป้งเอาไว้ อืมนะ สบู่ สบู่ถูตัวค่ะ นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเนื้อเต็มอิ่ม แต่ตอนนี้เนื้อมันไม่เต็มแล้ว มันไม่อิ่มแล้วค่ะ ผอมลงก็เยอะค่ะ ช่างมันเถอะ ไอ้เรื่องผอมเป็นเรื่องธรรมชาติ ถูสบู่ คนบางคนก็ถูรูปไล้เล้าโลมแบบมีความสุขนะพี่นะถูผับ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 เป็นคนผุบผับ เป็นคนที่ไม่ละเมียดละไมหรอกค่ะในเรื่องแบบนี้นะคะ อาบได้อาบไป ถูได้ถูไป ไม่ค่อยละเอียดอ่อน อุ้ยสบาย เย็นชื่นใจสบายอารมณ์จริงๆแม่คุณเอ้ย อะไรมันจะสบายเท่านี้ มีความสุขจังเลย อืม เอาละ วิดีโอก็ยาวแล้วนะคะ พอหอมปากหอมคอวันนี้นะคะ ก็มาอาบน้ำเล่น พี่อ้อยก็นึกสนุกแบบนี้แหละค่ะ สาวใหญ่ใจรักน้ำ อือหือ ทำเอาไว้ใน YouTube นะ ไม่วาดหวังว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่ คนไม่คอมเมนต์ให้ก็ไม่เป็นไร คนไม่กดชอบก็ไม่เป็นไร นะ พี่อ้อยก็ลงไป ในสาธารณะ นะ ใครชอบก็กดมา ใครไม่ชอบก็ให้มันผ่านไป บางคนก็ด่าพี่สารพัด อีแก่อีเฒ่า โอ้ย พี่ทำมาตั้งแต่อายุ หกสิบเอ็ด ปี ตอนนี้มา เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง สิบกว่าปีมาแล้วนะ พี่อ้อยไม่สนใจหรอกค่ะ บางคนด่าโอ้โห กดมาคอมเมนต์ด่าด่าแหลกลานเลยนะด่าอย่างงู้นด่าอย่างนี้พี่อ้อยก็เฉยๆค่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้น่ะเขาไม่รู้ว่าในสังคมเป็นยังไงนะคนเราถ้าพูดดีอะนะคะนะพูดดีอะทุกคนพูดดีกันแล้วเนี่ยทุกอย่างดีหมด แต่ถ้าหากตั้งการ์ดนะคะที่จะด่าคนนั้นที่จะด่าคนนี้เปิดมาก็ด่าเขาเลยเนี่ยยังไม่รู้จักเบื้องหลังเขาเลย ด่าเขาโอ้ด่าสัพเพเหระ ตัวเองอะนะถ้าหากว่าโดนเขาด่าไปมั่งอะจะมีความรู้สึกยังไงอะนะ แต่พี่อ้อยไม่เคยด่าใคร เออเขาด่าพี่เจ็บเจ็บนะบางทีอ่านแล้วโอ้โหต้องกดลบทิ้งไปอ่ะเพราะว่าไม่อยากให้ชุมชนเขาเห็น นะว่าด่าพี่บางคนชื่นชมก็ยินดีค่ะทุกคนน่ะอยากได้รับความชื่นชมจริงไหมนะ แต่บางคนเนี่ยนะไม่ได้สร้างสรรค์คือมีคิดทางลบทางเดียวอะนะคะลบอย่างเดียวก็คือว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้เลย character นี้มันไม่ดีหรอกเบื้องหลังมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้น ปะโธ่ พูดเองเออเองทั้งนั้นน่ะตัวฉันดีค่ะฉันบอกตรงว่าตัวฉันเป็นคนดีอืออือเอาแค่นี้แหละใครรู้จักพี่อ้อยเนี่ยนะบอกได้เลยค่ะเขาจะชื่นชมพี่อ้อยมากนะในนิสัยใจคอนะในความเป็นอยู่ที่เรามีที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะแต่คนอื่นไม่รู้จักนะพอเห็นพี่นุ่งชุดว่ายน้ำแบบนี้ก็โอ้โหอีนั่นอีนี่อีกระแหลงอีกระแหลนแต่อีหนังกลับอีหนังเหี่ยวป๊าด มันช่างสรรเอาคำพูดมาด่าเนาะ รู้ไหมเบื้องหลังของฉันมันเป็นยังไงแค่ฉันนุ่งแค่นี้นะแค่ทำวิดีโอแค่สิบนาทีเนี่ย มันจะตายหรือยังไงฮะเออ ถ้าสรีระฉันยังดีอยู่หนังฉันไม่กลับนะเนื้อฉันไม่เหี่ยวเนี่ยฉันก็ทำได้นะหน้าอกฉันยังเต่งตึงใหญ่โตมโหระทึกหึจะเอาไง พวกนั้นเขาก็ด่าไปช่างเขาค่ะ <laughs> เราไม่ว่าเราถือว่าเขาให้พรค่ะ ดื่มน้ำก่อนนะคะดื่มน้ำเย็นค่ะ อืม ดื่มน้ำเอาไว้นะคะหน้าร้อนนะคะ อย่าขาดน้ำนะคะดื่มเอาไว้ค่ะ เพราะชีวิตเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยน้ำนะ พี่อ้อยดื่มน้ำเก่งมากเลยค่ะ น้ำธรรมดาก็ได้ค่ะน้ำเย็นแต่ไม่เย็นจัดนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนพคุณนะแล้วเราจะมีความสุขนะคะ เอาละ เอาแค่นี้ละค่ะอืมนะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆถ้าเข้ามาชมนะคะนะ ไม่กดชอบไม่กดแชร์ไม่เป็นไรไม่ว่าไม่ว่ากันนะคะชมแล้วก็ผ่านไปแต่อย่าด่านะคะ ถ้าด่ามาเลยพี่อ้อยด่ากลับแล้วมันเจ็บเนาะอืมแต่พี่อ้อยไม่ด่าหรอกค่ะเพราะพี่อ้อยเป็นคนใจดีค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะ